เราเออเราเคยเจอกันแล้ว เจอนานแล้วตั้งแต่เธอ ขึ้นมาบนนี้ ใช่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เจอตอนนั้นเธอ เด็กกว่านี้ เดี๋ยวนะ นายอายุเท่าไหร่
อะไรนะ
นายอายุเท่าไหร่
สิบสองขวบ
ใช่ฟังนะ ฟังฉันได้ดี อย่า เฮ้ยอย่า อย่าโทรหาใคร วางโทรศัพท์ลง ฉันไม่ทำร้ายนายหรอกนะ
ใช่ เมื่อกี้คุณพูดละ
ใช่แต่ว่า โอ๊ย บ้าเอ้ย
คนพวกนั้นมาจากไหน ไหนบอกจะยิงคุ้มกันที่ประตูไง
ก็ยิงคุ้มกันที่ประตูไง คุณถูกยิงทางหน้าต่าง
อ่อนหัดชะมัดเลย
โอ้อ่อนหัดงั้นเหรอ
ใช่
คุณถูกยิงทางหน้าต่างนะ ให้ตายเถอะ นั่นแย่ชะมัดอ่ะ
ทนายแบบไหนถึงมีการ์ดเยอะขนาดนี้กันเล่า
คุณจะต้องตายแน่ และมาก ติดอยู่ในลิฟต์กับผู้ชายห้าคนกล้ามบึกๆทั้งนั้น
ไอ้เวท
ฝันที่เป็นจริงเลยเนี่ย
หุบปากนะแกคนตอบมา
ขอบคุณครับ วันนี้ท่านหล่อมาก ไฟสีเขียว ขับตาท่านให้เขียวมากยิ่งขึ้น
ให้ตายเถอะแกหุบปากเป็นบ้างไหม
ไม่ ถ้าฉันยังไม่หลับ